สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เทรนเนอร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่นะครับ เราอยู่สามคนนะครับ มีพี่ตินแล้วใครก็ไม่รู้ครับ อีกคนหนึ่งผมไม่รู้จะชื่ออย่างเดียวว่าตอนนี้นี่เต้นกันมันเลยครับ อื้อหือเต็มที่ โอ้ผมร้องไห้เลยเนี่ย โอ้โห ดูครับ โอ้โห อลังการนะ โอ้โห เพิ่งขึ้นนะเนี่ย เท่เนี่ย โอ้โห
너와 난 격이 달라.
นี่ แอปแอปไปหน่อย นี่นะครับ โคตรดีครับเนี่ย แบบนี้ดีนะครับเนี่ย ขึ้นไว้เลยนะครับ นี่ครับโคตรเท่ครับ ด้านหลังก็เท่ครับ ด้านหลังนี่ของแพงนั้นเลยครับเนี่ย ไม่ของถูกนะครับเนี่ยเขาบอกเลยนี่ครับ ขอยกย่องเลยครับ นี่เลยนะครับ ตัวผมส่วนนี้ตัวพี่ตินแล้วนี่ใครไม่รู้ครับผมไม่รู้ชื่อ เออนอนหลับกันหมดเลยครับ
비켜 라.
เอ้าอย่าเหยียบกันสิครับ ตัวผมก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่จะมาถ่ายรูปจารไทยที่เมืองแห่งนี้หน่อย เมืองเทลเนอร์สักนิดหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย.